กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ในด้านการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุมชน นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมอบหมายให้จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับอำเภอธวัชบุรี พิจารณาคัดเลือกพื้นที่ตำบลที่มีความพร้อม ในการขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการบริหารจัดการชุมชน ตลอดจนเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานสารสนเทศต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้กำหนดพื้นที่ดำเนินการ ณ ตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ในการดำเนินกิจกรรมโครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับอำเภอธวัชบุรี โดยการนำของนายดำรงศักดิ์ นาคีสัง นายอำเภอธวัชบุรี พร้อมด้วย ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และหน่วยงานภาคีการพัฒนา ร่วมบูรณาการการทำงาน โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอธวัชบุรี ร่วมขับเคลื่อนและประสานงานในพื้นที่ โดยจัดเวทีวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือ ผู้นำชุมชน และภาคีเครือข่ายระดับตำบล นำข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท ได้แก่ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปท และข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน กชชสองค และข้อมูลอื่นๆในตำบล มาวิเคราะห์ให้เห็นสภาพปัญหา โดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล ซี ไอ เอ Community Information Radar Analysis ซึ่งคณะกรรมการขับเคลื่อนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลหนองไผ่ ได้นำเข้าข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆ ของแต่ละหมู่บ้าน นำมาวิเคราะห์ในรูปแบบ เรดาร์ ไดอะแกรม ผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนบ่งชี้ปัญหา และประเด็นการพัฒนาสารสนเทศชุมชน ที่ตรงกับปัญหาของชุมชน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ห้า ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการพัฒนาอาชีพ สอง ด้านการจัดการทุนชุมชน สาม ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน สี่ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ห้า ด้านการบริหารจัดการชุมชน
ผมนายดำรงศักดิ์นาคีสั่งนะครับนายอำเภอธวัชบุรีซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดได้คัดเลือกให้ตำบลหนองไผ่เป็นตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ในส่วนของนายอำเภอธวัชบุรีนะครับก็มีหน้าที่ในฐานะเป็นที่ปรึกษานะครับคณะทำงาน ขับเคลื่อนนะครับ สารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลหนองไผ่นะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตาม แผนปฏิบัติการในระดับตำบลโดยคณะทำงานในระดับตำบลเนี่ยจะมีทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่เนี่ยเป็นหัวหน้าคณะทำงานแล้วก็มีภาคีเครือข่ายต่างๆร่วมกันในการทำงานนะครับก็การใช้การพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ข้อมูลนะครับข้อมูลของหมู่บ้านของตำบลเนี่ยเพื่อจะให้ทราบ เป้าหมายที่จะเข้าไปดูแลและพัฒนานะครับโดย ใช้ข้อมูลจปฐ นะครับข้อมูลกชชสองค ข้อมูลแผนพัฒนาหมู่บ้านนะครับแล้วก็ข้อมูลแผนตำบลเนี่ย แล้วก็ใช้หลักการวิเคราะห์หลักสวอตครับแล้วก็ระบบโปรแกรม ซี ไอ เอ มาวิเคราะห์นะครับเป็นข้อมูลสารสนเทศตำบลนะครับแล้วก็จัดทำเป็นแผนพัฒนาแบบชี้เป้าของตำบลก็จะทำให้ทราบว่า หมู่บ้านในตำบลหนองไผ่เนี่ยซึ่งมีสิบแปดหมู่บ้านเนี่ย ต้องเร่งรัดพัฒนาในด้านใดบ้าง ซึ่งมีทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะครับก็ประเด็นการพัฒนาด้านอาชีพประเด็นการพัฒนาด้านการจัดการทุนชุมชนประเด็นการพัฒนาด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน การพัฒนาด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนและประเด็นที่ห้าก็คือการพัฒนาด้านการบริการ จัดการชุมชนนะครับก็จะได้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นก็จะได้เป็นข้อมูล ที่จะมาใช้ในการขับเคลื่อนนะครับทำให้ทราบในการพัฒนาแบบชี้เป้าของตำบล หรือครัวเรือนที่เป็นครัวเรือนเป้าหมายที่จะต้องเข้าไปดูแลนะครัวเรือนที่ยากจนของอำเภอธวัชบุรีเนี่ยได้รับการช่วยเหลือโดยเฉพาะครัวเรือนที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับจำนวนสามครัวเรือนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยได้รับการช่วยเหลือซ่อมแซมและก็สร้างบ้านให้จากงบประมาณของ สำนักงานเหล่ากาชาด จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็งบประมาณจากการประสานนะครับกับจังหวัดกับหน่วยงานระดับจังหวัดก็คือสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับเข้ามาดูแลช่วยเหลือก็ได้รับการซ่อมไปสามหลังด้วยกันนอกจากนั้นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในเรื่องรายได้นะครับที่ต้องการส่งเสริมอาชีพก็ได้เข้าสู่การพัฒนานะครับ อาชีพนะครับสร้างอบรมอาชีพทางเลือกผ่านกระบวนการอบรมสัมมาชีพให้นะครับทำให้ครัวเรือนนั้นเนี่ยได้รับการพัฒนาด้านทักษะแล้วก็นำเอาปัจจัยที่ได้รับจากการฝึกอบรมเนี่ยไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะครับที่เป็นผลการขับเคลื่อนในแต่ละประเด็นนะครับหนึ่งก็คือ ประเด็นการพัฒนาด้านอาชีพนะครับตำบลหนองไผ่ ได้ดำเนินการส่งเสริมให้ประชาชนในตำบลมีอาชีพและรายได้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะตำบลหนองไผ่มีการขับเคลื่อนโครงการ หมู่บ้านสัมมาชีพชุมชนทั้ง สิบแปด หมู่บ้านก็คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการต่อยอดด้านการส่งเสริมสนับสนุนการผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีมาตรฐานคุณภาพนะครับตลอดทั้งให้มีการดำเนินการในรูปของกลุ่มที่เข้มแข็งนะครับและส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในส่วนของประเด็นการพัฒนาด้านการจัดการชุมชนนะครับตำบลหนองไผ่มีการจัดการทุนชุมชนโดยมีกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองนะครับจำนวน สิบแปด กองทุนมีกองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจนะครับจำนวน สี่ กองทุนด้วยกันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน ห้า กลุ่มด้วยกันนะครับทำให้ประชาชนตำบลหนองไผ่เนี่ยสามารถจะเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับทุกหมู่บ้านชุมชนเนี่ยมีทุนอยู่ในชุมชนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสใช้ทุนในชุมชนเนี่ยไปนำไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของประเด็นที่สามครับประเด็นการพัฒนาด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชนครับตำบลหนองไผ่มีการจัดชุดรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับอพปนะครับตำรวจหมู่บ้านนะครับครบทั้ง สิบแปด หมู่บ้านนะครับเพื่อทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชนนะครับและได้รับการฝึกอบรมหลักสูตรที่ทางอำเภอธวัชบุรีจัดอบรมอย่างสม่ำเสมอในพื้นที่ และก็บางหมู่บ้านเนี่ยได้มีการจัดตั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดในชุมชนนะครับเพื่อใช้สอดส่องความสงบเรียบร้อยของคนในชุมชนด้วยนะครับนอกจากนั้นในส่วนของประเด็นปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งเป็นความเสี่ยงของชุมชนในพื้นที่เนี่ยอำเภอก็ใช้วิธีการดูแลโดยให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันนะครับใช้ชุมชนในการบำบัดใช้ชุมชนในการดูแลเยาวชนกลุ่มเสี่ยงให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับนอกจากนั้นก็มีการรณรงค์ในเรื่องเกี่ยวกับ ให้ทุกคนเนี่ยมีวินัยจราจรในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนน ในทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับ ประเด็นที่สี่ครับด้านการพัฒนาการแก้ไขปัญหาความยากจนตำบลหนองไผ่ครับมีการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยการนำข้อมูลจาก ฐานข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐเนี่ยนะครับแล้วก็โปรแกรม ที พี แมป นะครับ Logbook โปรแกรม ไทย คิว เอ็ม นะครับมาวิเคราะห์ข้อมูลถึงสภาพปัญหา และศักยภาพของตำบลนะครับโดยการสวอตและวิเคราะห์ข้อมูลโดยโปรแกรม ซี ไอ เอ ครับ ของกรมการพัฒนาชุมชนทำให้ทราบปัญหาแบบชี้เป้าในการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่นะครับทำให้ ในชุมชนได้รับการแก้ไขใน ด้านที่พัฒนาที่ยังอ่อนอยู่นะครับหรือครัวเรือนได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างตรงเป้าหมายนะครับ โดยได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนที่ตกเกณฑ์เช่นการซ่อมแซมบ้านครับให้กับครัวเรือนมีความมั่นคงแข็งแรงในด้านที่อยู่อาศัยโดยการบูรณาการช่วยเหลือจากส่วนราชการ ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยนอกจากนั้นยังมีการอบรมอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านรายได้ให้สามารถพัฒนานำทักษะความรู้ด้านอาชีพไปต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวให้พ้นจากความยากจนต่อไปนะครับและประเด็นการพัฒนานะครับด้านการบริหารจัดการชุมชนตำบลหนองไผ่มีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะโดยทุกครัวเรือนเนี่ยมีการคัดแยกขยะจากต้นทางและมีการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือนคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการขับเคลื่อนโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยการปลูกผักสวนครัวอย่างน้อยครัวเรือนละสิบ ชนิดนะครับและเพิ่มเป็นครัวเรือนสามสิบชนิด นะครับให้มีการปลูกไว้บริโภคภายในครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวไว้ในวัดในโรงเรียนนะครับตามโครงการพื้นที่ว่างสร้างอาหาร นอกจากนั้นยังมีการปลูกผัก และผลไม้ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันโครงการซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันในพื้นที่ของทุกหมู่บ้านในตำบลหนองไผ่อีกด้วยครับจากการจัดทำข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบ นะครับของตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรีนะครับก็โดยการนำเอา ข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลจปท ข้อมูลกจทสองค แผนพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็แผนพัฒนาตำบลเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับ โดยให้ชุมชนเนี่ยใช้หลักสวอตในการวิเคราะห์รวมถึงการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ ของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยทำให้ ทาง หมู่บ้านทั้งสิบแปดหมู่บ้านของตำบลหนองไผ่เนี่ย รู้นะครับทราบถึงประเด็นปัญหาของหมู่บ้านชุมชนนะครับว่า หมู่บ้านมีปัญหาในตรงไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการทุนชุมชน ด้านความเสี่ยงของชุมชนหรือด้านแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับหรือแม้แต่ด้านการบริหารจัดการชุมชนนะครับเมื่อทราบแล้วนะครับทาง ภาคีเครือข่ายส่วนราชการนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.หนองไผ่เนี่ยก็ได้นำเอาประเด็นปัญหาตรงนั้นเนี่ยมาวางเป็นแนวทางในการเข้าไปแก้ไขในแต่ละหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ในการใช้ข้อมูล นอกจากนั้นยังใช้ข้อมูล ที พี แมป นะครับ Logbook นะครับแล้วก็ ไทย คิว เอ็ม ด้วยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ทำให้ทราบถึงครัวเรือนที่เป็นปัญหามีปัญหาได้อย่างตรงเป้านะครับก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์และก็เข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับอย่างเช่น หมู่บ้านไหนมีประเด็นปัญหาในเรื่องรายได้เราก็เข้าไป ฝึกอาชีพนะครับโดยผ่านโครงการพัฒนาสัมมาชีพให้นะครับทำให้ครัวเรือนที่ผ่านการฝึกอบรมมีทักษะในการประกอบอาชีพแล้วก็นำทักษะตัวนี้พร้อมกับวัสดุเนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวนะครับนอกจากนั้น ครอบครัวเรือนที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงแข็งแรงก็ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องนะครับตรงจุดนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ทาง ตำบลหนองไผ่ได้รับจากการจัดทำข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบครับ
ตำบลหนองไผ่